เออมัน
มัน ไม่ค่อยได้กลิ่นกระเทียมนะ
อร่อยนะ
เขากินกันยังไง
มันเหมือนกินอะไรกรอบๆอ่ะนะ
อ่ะพี่ชาติ
กินอะไรเนี่ยกินยังไงกันเนี่ยเอามาดิ
แตงกวาดองมันจะเค็มๆหวานๆ ไม่
คล้ายๆแบบ
กูไม่กินละไม่กินละ
เป็นวิธี คนไม่มีตัวตน
ตัว ทำไรอ่ะ
อ้าว ก็ดูโทรศัพท์ให้ตัวไง ก็เห็นจะซื้อ iPhone
ไหนดูดิ
นี่ไง ดูอยู่เนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จะเอาแบบไหนอะจะเอาแบบไหน
เอาแบบมือสองสภาพนางฟ้าราคาแบบน่ารักอะมีปะแต่ว่าเอาเป็น iPhone 12 นะ
เอา 12 ด้วยอันเอางี้เขาจะบอกตัวพร้อมกับแนะนำทุกคนไปเลยดีกว่า ถ้าทุกคนจะซื้อ iPhone ทุกรุ่นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องร้านเฮียตี้บางนาเท่านั้น ใช่ นี่ไง เห็นไหมเขากำลังดูอยู่นี่ก็ตัวบอกว่าอยากได้
ไหนดูดิ
iPhone
อืม
12 สภาพแบบนางฟ้าเลย
อืม
พี่เขาก็มีนี่ไง เห็นปะล่ะเนี่ย
อ๋อพี่เขามีรูปให้ดูเลย
ใช่ พี่เขามีรูปให้ดูเนี่ย ตรงตำหนิตรงไหนอะไรเขามีบอกหมด
อ้าวแล้วถ้าเขางบน้อยแต่อยากได้ iPhone อ่ะ
เริ่มต้นเลยครับ iPhone ถูกสุดของพี่ตี้เขานะ อยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้น มีรับประกันเครื่องด้วยนะทุกคนส่งจริง
เออ
รอรับที่บ้านได้เลยทุกคน iPhone ทุกรุ่น ทุกแบบต้องร้านเฮียตี้เท่านั้นครับทุกคน ราคาเริ่มต้นแค่ 3,000 บาทเท่านั้น
Facebook อะไรนะ
Facebook ชื่อ ยุทธพลอัมพชาครับ search เข้าไปได้เลย ทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้ว ใครอยากมี iPhone ใช้อยากถือแบบนี้โกโก้เท่ๆไปดูได้เลยราคาย่อมเยา พี่ยิ้มทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับที่ใต้ description
ข้างใต้คลิปนี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องจ้ะ
เอาให้เขาเครื่องหนึ่งก่อนเลย
ก็ 12 ไงเนี่ยจองพี่ตี้เข้ามาแล้วนี่ไง
เออบอกพี่ตี้ส่งมาเร็วๆเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel
ต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ อันนี้เราจะเป็นแลบจะเป็นชิมหรือเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ชิมไม่เชิมไม่แหลบทั้งนั้นแหละ วันนี้
ตรงเข้าเรื่องเลยแบบตรงๆไงอะไร
ไอ้นี่ไหมไอ้นี่ไหม มีโบโยชิไอ้นี่บ้างปะ
เอาอะไร
ไวรัล
ไวรัล
เออ
เป็นโบโยชิกระแสเหรอ
ตามกระแสใช่
มา
เราทำตามกระแสไงเดี๋ยวเราไม่บอกว่าเราไปเอาเครดิตมาจากนู่นเนี่ยเขาจะหาว่าเราก๊อปนี่เดี๋ยวไอ้ข้างหลังอะไรวะเนี่ยวันนี้
มา
โบโยชิไวรัล
ครับผมใช่กระแส
ใช่ป่ะ มันมีอะไรยังไงเล่าไปดิ
ก็พอดีไปดูคลิปมาใน TikTok แบบ fever มาก
ตอนนี้เลย
ที่ว่าเอากระเทียมเนี้ยกระเทียมดอง
กระเทียมดอง
ใส่ซอสพริกศรีราชา
แล้วใส่อะไรอีก
ใส่พริกเผ็ด
ปาปริก้า
ใส่กัญชา
ออริกาโน่
นั่นแหละก็เอามากินเขย่าเขย่าแล้วมากิน
แล้วใส่ ไข่เยี่ยวม้าด้วยไหม
เอามาวางไว้งั้นแหละให้มันดูเยอะ ซึ่งวันนี้พี่ยิ้มกับพี่โบก็ได้ซื้อมา2กระเทียมเลย
อ่ะ
มีกระเทียมเขาเรียกอะไรนะ
กระเทียมจีน
กระเทียมจีนเหรอกับกระเทียมโทน
ดอง กระเทียมโทน
อันนี้ลูกคนเดียว
อ่ะ
อะไรกันวะ
เด๋ยวเขาอยากรู้ว่าประเทศอะไรเป็นคนทำอย่างครั้งแรกเลย
ไอ้เหี้ยี ไหน ไม่รู้กูก็ไม่รู้
ผมไม่รู้ คุณรู้ไหมล่ะ
รู้ไม่ต้องศึกษาข้อมูลอะไรเลยเหรอ
จะศึกษาทำเหี้ยอะไรมันสั้นๆไง30 วิ TikTok กูจะรู้ไหมเนี่ย
แต่เขาบอก ฝรั่งเป็นคนทำนะเขาดูมา
ใช่ฝรั่งเป็นคนทำวัยรุ่นวัยรุ่น USA ปาร์ตี้กระเทียมดอง
วัยรุ่น USA ปาร์ตี้กระเทียมดองครับผม
นี่ได้ข้อมูลจาก
เป็นไง
ข้างๆนี่เลย
อ่ะเดี๋ยวพี่ยิ้มขอแกะชิมก่อนเลยกัน
เราจะทำแบบนั้นเลยทุกคนไป
เฮ้ยแต่ว่าต้องเอาน้ำกระเทียมออกนะ
ต้องเอาน้ำออก
เดี๋ยวกระมัง
กระมังมา
อ่ะตัวเอากระเทียมออกก่อนน้ำออกเขาเอาน้ำนี่ออกนะ
แต่ว่า กระเทียมอันนี้มันยังเป็นหัวหัวอยู่นะเห็นป่ะทุกคน
เดี๋ยวเขากินทั้งหัวเลยเดี๋ยวเขากินทั้งหัวเลย
ไม่แกะเหรอเฮ้ยแกะให้มันเป็นเม็ดๆดิเอางั้นทำกระเทียมโทนก่อนแล้วกันอย่างแรกที่เขาทำก็คือจะต้องใส่
เขาไม่แกะ อ่ะ ทาบาสโก้
ทาบาสโก้
ทาบาสโก้ไทยแลนด์
เดี๋ยวยังไม่ให้ใส่เลย
อร่อย
มา กระเทียมโทนนะที่เราเอาน้ำออกแล้วใส่นี่ลงไปเลยค่ะทุกคนไป
โอ
ใส่ลงไป้เยอะๆ
ชีส
พอ
โอ้ปกติเป็นซอสเม็กซิโกนะทุกคน
ใส่อีก แล้วก็ใส่พริกป่นลงไป
อันนี้ที่เราเลือกมาเป็นพริกอะไรไหนดูสิ
ปาปริก้า
ปาปริก้า
ปาโลตัส ใส่ปาปริก้าลงไปเยอะเยอะๆเลยนะ
ว้าว ใส่ พอเหี้ยอย่างเยอะเลย
ว้าว
จะแดกก็บ่าล่ะ
ต่อไปใส่เป็น
กัญชา
ปาปริก้า
มีใครเคยเอาไปดูดบ้างไหมอาริกาโน่เนี่ย
เคย
เป็นไง
แสบคอ
โดนเข้าไปสามหลุมกูเมาแล้ว
ใส่
ใส่เลย อุ้ยอุ้ยหอมมากตัว
หอมหอมหอมพอไหม
พอ
โอเค แล้วขั้นต่อไปเขาจะให้เป็นหน้าที่ตัว
เหย่าเหย่าเหย่า
ขั้นต่อไปเป็นหน้าที่พี่ยิ้มเลยนั่นก็คือเช็ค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 
เหย่าเหย่า น่าจะเข้าแล้วอ่ะทุกคนมาดูกัน โอ้โห
เหมือนน้ำมะยมว่าเป็นคลุกน้ำจิ้มอ่ะ
ตักขึ้นมาดิ
ถ้าบ้านเราคงต้องเป็นมะยมเลย
ดูน่ากินว่ะ
หอมนะ
หอมอ่ะ
มันหอมไหมอาริกาโน่อ่ะ
เหมือนพิซซ่า
อันนี้กระปุกแรก
น้ำลายแตก
<laughs> ลองก่อน
เขาว่าอร่อยกันอ่ะอร่อยไหม น้ำลาย
แดกกันทำไมวะให้ชิมให้ชิมให้ชิม
เขาบอกว่าอร่อยนะอ่ะสองลูกเลย
นี่แตกวะเนี่ย
นี่ อร่อย
อ้าวไอ้เหี้ย
อร่อย
ถูกปากซะงั้น
เอาไว้กินแบบว่าแก้เลี่ยนตัดเลี่ยนอะไรเงี้ยอร่อยเดี๋ยวลอง
เหรอ อ่ะ เล็ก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 นี่
มา
อ๋อไม่กินไข่เยี่ยวมานะไม่เอา
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เกลียด
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ
เฮ้ย
เกลียดกูไม่เคยกินเกิดมา
นี่เป็นดาราเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
เป็นดารา
กลัวกลัวกลัว
จริงเหรอ
เขากำลังเป็นไวรัล
ลองกินครับลองกินดูว่ารสชาติเป็นไง
ไกลไปไกลไป
เป็นไวรัลใน TikTok
กลิ่นไม่ค่อยดีอ่ะลองชิมนะ
ลองดิลอง
กินเล่นได้เหรอ
กินเล่นได้เหรอกลายเป็นกินเล่นไปเลยเหรอสำหรับคนเกลียดกระเทียมนี่กินได้เลยเหรอ
กินแบบ กินเป็น
อ๋อ
พี่เยลเป็นผู้หญิงที่กระแดะที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับกระเทียมสดผัดกะเพราเนี่ยไม่กิน
กินเป็น
แดกผัดกะเพราไม่ใส่กระเทียม
มึงสะกิดกูทำไมเนี่ยกระเทียมเจียวแดกกระเทียมเจียวใส่อะไร
อะไร
กระเทียมเจียวใส่อะไรนะ
หอม
ขนมจีบซาลาเปากินดองกิน
ใช่
ผัดกะเพราไม่แดก
ใส่ส้มตำกิน
ไม่กิน
โอ้ยเหี้ยแม่งเหี้ยจริงเขาเรียกกันแดก
ไม่อะไรก็ได้ที่ทำให้กลิ่นมันลดลงอ่ะ
เหรอเนี่ยอันเนี้ยลดลงเลยลองดูดิ
อันนี้คือกระเทียมโทน
เป็นไงบ้าง
ก็กระเทียมดองจิ้มซอสพริก
เฮ้ยเดี๋ยวเหม็นเหม็น
กระเทียมดอง
กระเทียมดองจิ้มซอสพริกอร่อยนะ
ก็ใช้ได้นะ
อร่อยเหรอ
แบบเล่นได้อะ
อร่อยสองคนแล้วนะ
เพราะว่าปกติอ่ะปกติโยกินกระเทียมดองอย่างนี้เล่นอยู่แล้ว
อ่ะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบชิมพี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบไม่กินกระเทียม
ไม่ใช่พี่เจี๊ยบอันนู้น
พี่เจี๊ยบไม่ชิมกระเทียมเหรอ
อันนี้มันขิงดอง
กิน
มาดิ
มาไง
เฮ้ยแม่บ้านแม่บ้านมา
แม่มาชิมดิอร่อยไหม
เออมัน
อร่อยนะกินกระเทียมนะ
เขากินกันยังไง
มันเหมือนกินอะไรกรอบๆอ่ะ
มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
กินอะไรเนี่ยกินยังไงเอามาดิ
จะกินยังเป็นไง
อยากกินเฉยๆอร่อยไหม
ได้ได้อร่อยดี
ใส่ทำไมอ่ะ
เพิ่มไงเพิ่ม
ไม่ไม่กูไม่กินละไม่กินละ
เป็นวิธีคนไม่มีตัวตน
งอน
นี่ใส่
แม่แพ้ท้อง
จ้องเฮียอะไรวะเนี่ย
แม่คุณ
พ่อแม่ตีกันแล้วไอ้เฮีย
แม่โยนเลย
เอาแล้วไม่ต้องดูกูแล้วไม่ต้องดูกูแล้วการไม่ต้องดูกูแล้ว
บ้านนี้เวลาเล่นเล่นกับพ่อกับแม่เขาเล่นกันอย่างนี้
เอาละดูทั่วถึงแล้วโอ้ยมากินฝาเมื่อกี้
ไม่น่าหรอก
อันนี้เป็นหัวใหญ่ๆเลย
มันแห้งไปอ่ะ
แทงเป็นปลาไหลเลยสัตว์
โอ้ยโคตรใหญ่เลย
มากเลย
กินอันเดียวนี่
snack
เหม็น
อ่ะ
ตำบลเนี่ย
นี่
มันน่าจะเหนียวอยู่
ดู
ครึ่งคำก็พอ
โถโถโถกระเทียมนี่เพื่อนกัน
ไม่ใช่แต่คนอื่นเขาจะไม่เป็นเพื่อนของมึงไงเพราะว่าจริงๆมันต้องปอก
ส่วนตัวเราไม่ชอบ คือของกินประเทศไทยเยอะแยะ
เหมือนกันไหม
ไม่ชอบเหมือนกัน
อ้าว
ไม่ใช่เหมือนกันจะแดกลำบากคนเดิม
ไม่มีหัวเล็กเลยหัวเล็กอ่ะไม่มีหัวเล็กเลยอ่ะ
อ่ะเยียวเยียว
โอ้มันใหญ่เกินนะดิ
ใช่มันใหญ่มากเลย
คนละครึ่งแล้วกันกับพี่เจี๊ยบเนี่ยไม่เอา
แค่เม็ดมันอ่ะ
ดีมาก
ฉันชอบกินแมงสาบหรือจะตะขาบ
ผมกินเลอะหน้าเลยอ่ะ
กินกี่เลยวะ
รสชาตินี้อร่อยกว่า
อันนู้นอ่ะโทษเทียมโทนอร่อยกว่าตัว แต่ถ้าให้เทียบเทียมโทนอร่อยกว่า กินง่ายกว่า
อันเนี้ยรสชาติของมันอ่ะจริงๆอ่ะเค็มกว่าไงเนื้อใน
แต่เค็ม
แล้วอีเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปถึงเม็ดกระเทียมด้วยมันอยู่ที่เปลือก
ไม่ทั่วถึง
สรุปก็โอ้โหเฮียถ้าให้เทียบอันนู้นอร่อยกว่าอ่ะพี่โอ
เคี้ยวเข้าไปห้ามขายครับ
ถ้าคุณกินพร้อมกันทุกอย่างมันก็จะไม่เหม็นไงครับโอ้โหคุณมันกินคนที่กินที่สกปรกที่สุดเลย
เหนียว
เออเหนียว
มันเหนียวมันเค็ม
ก็ใส่ไว้ใส่ไว้
กินแล้วเลอะมือ
เออเลอะมือเลอะไม้
สรุปว่ากระเทียมโทน
ไข่เยี่ยวม้าอร่อยสุด
ใช่ไข่เยี่ยวม้าอร่อย สรุปว่ากระเทียมโทนอ่ะมันมีความกรอบ
กระเทียมโทนมีความกรอบความเด้ง
ความหวาน อร่อยอ่ะอันนี้อร่อย
กินกับข้าวขาหมูโคตรชอบเลยนะ
อืม
ไปลองทำกันดูแล้วกันว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ว่าเคยทำแล้วไม่อร่อยเลยอะไรเงี้ย
อืม ถ้าใครอยากจะลองทำก็ลองทำ
เพราะตอนนี้กำลังเป็นไวรัลใน TikTok อย่างแรง
ใช่
วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอามาทดลองให้ทุกคนได้ดูเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงทำไมถึงดังกันจัง
อ่า อืม
ก็ลาเพียงเท่านี้ครับชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI channel ไวรัลแล้วกัน
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะโปรโค้ดส่วนลดน้ำพริกสองแสบใน
สวัสดีครับ
Shopee แป้งโบยังมีนะคะลด 30% ใส่โค้ดไปด้วยนะ
เฮ้ย